ครับวันนี้ก็อยู่กับน้องแบงค์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้น้องแบงค์มีบอนสีสวยๆนะครับ มาแบ่งปันท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ท่านใดสนใจสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0634366825 นะครับเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ท่านผู้ชมนะครับ อีกครั้งนะครับ 0634366825 นะครับ มีเก็บเงินปลายทางด้วย ค่าจะส่ง 49 บาท ใครซื้อครบ 500 จะส่งฟรีเลยนะครับ โอเคนะครับ มาเริ่มที่ต้นแรกกันเลยนะครับ โอ้เอาถาดนี้ก่อนเลยท่านผู้ชม วันนี้ขออนุญาตไปช้าๆนะครับต้นนี้มนบางแสนนะครับ เอาไป 50 บาทนะครับ สวยมากดูครับ ดูจุดเขาใบเขาจะเปิด50 บาทนะครับ ราคาอัปเดตนะครับ วันนี้เลยนะครับ แบงค์มาอัปเดตบอนสีให้ต้นนี้เป็น สีเลือกงามนะครับ สีเลือกงาม เป็นต้นแม่พันธุ์เนาะ น้องเป็น น้องแบงค์วางไว้นอกตู้นะครับ มันก็เลยแบบไม่ค่อยงามเนาะต้นนี้เอาไปราคา59 บาทนะครับ เป็นบอนเหลืองนะนี่ครับ อันนี้ใบใหม่59 บาทนะครับ เพชรมณฑลฟอร์มกอใครเอาไปได้ครับ89 บาทนะครับ สวยงาม นางรากสด น้องแบงค์เอามาใหม่นะต้นนี้มี2ต้นคู่คือไซส์ใหญ่แล้วประมาณนี้นะครับ ไซส์ใหญ่แล้วต้นนี้ขออยู่99 บาทนะครับ ไซส์ใหญ่แล้วมี2ต้นคู่เลยนะครับแข็งแรงนอกตู้นะครับ ต้นนี้ราชินีเงินท่านผู้ชม ราชินีเงิน59ครับราชินีเงินสวยๆนะเป็นบอนกาบขาว ถาดต่อมานะครับ ชายชนกับ ชายชนต้นนี้นะครับชายชนกับพรหมพิมานมีอยู่3ต้นในกระถางเดียวนะครับ เอาไป59ครับ โอ้ใครเห็นคลิปนี้นะครับน้องแบงค์ขอให้สิทธิ์คนที่โทรมาก่อนนะครับ ต้นนี้เป็น สาวนครชัยศรีแผงนะท่านผู้ชมต้นนี้ขออยู่ที่69ครับมี2ต้นคู่นะ พลอยชมพูพลอยชมพูต้นเล็กนะต้นมีต้นใหญ่ด้วยพลอยชมพูต้นนี้59ครับ วันนี้ให้สิทธิ์คนที่โทรมาก่อนนะครับ ต้นนี้ผาซ่อนแก้วนะครับผาซ่อนแก้วเนี่ยเป็นบอนที่น้องแบงค์ชอบมากนะครับผาซ่อนแก้วขออยู่ที่69ครับ สวยมากท่านผู้ชมถ้าเลี้ยงนอกตู้อันนี้ก็เลี้ยงนอกตู้นะแต่ถ้าเลี้ยงไว้ใต้สแลมแบบโดนแดด สวยๆเลยนะใบน้องจะใหญ่มากอันนี้ยังไม่แก่เต็มที่นะครับ My Love ท่านผู้ชม My Love 50 บาทครับ My Love 50 บาท มาที่ถาดต่อมานะครับ ต้นนี้โอ้โห โอ้ต้นนี้น้องชื่อว่าออมเงินนะครับ ออมเงินแคะ โอ้โหแบบเอาแม่พันธุ์มาเลยนะ ต้นนี้ขออยู่ที่70 บาทนะครับ ออมเงินแคะเอาไปเลี้ยงแป๊บเดียวก็ไปเปลี่ยนกระถางได้นะครับโอ้โห กอเลย70 บาทนะครับตัวนี้เนาะออมเงินแคะ ราศีพฤษภนะครับราศีพฤษภ สวยมากราศีพฤษภ ต้นนี้ขออยู่ที่59ครับสวยมากนะครับเป็นบอนมีแข้งนะ อันนี้ บางพีฟอร์มกอนะครับ บางพีฟอร์มกอก็มีอยู่ เป็นแม่พันธุ์นะครับเนี่ยหน่อขึ้นมาแล้วแม่พันธุ์นะครับขออยู่ที่79ครับสวยมากแข็งแรงเลี้ยงนอกตู้นะครับ หริกุลชัยหริกุลชัย69ครับ ตัวนี้น้องแบงค์ชอบมาก ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับนี่อันนี้เขาเรียกว่าสุรเสนนะครับแต่ถ้าเป็นต้นนี้จะเป็นลูกไม้ที่น้องแบงค์ผสมเองนะใบน้องจะเงานะครับ สวยมากต้นนี้ขอ79ครับสวยมากท่านผู้ชมมี2ต้นคู่เนาะ อันนี้จะเป็นสุรเสนคู่กับลูกไม้ลูกไม้ยังไม่ได้ปล่อยที่ไหนเนาะ อันนี้จะเป็นใบเงาสวยมากครับ นี่ครับ79 บาทครับ โอ้ฟอร์มกอสวยมากท่านผู้ชมน้องชื่อว่า เพชรพระอุมาครับท่านผู้ชมฟอร์มกอท่านผู้ชม กอละ89 บาทนะครับกอละนะดูครับ กอละ89 บาท ราคาแบบสุดๆเลยนะ กอนึงนะ ต้นนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับ สีมหาโพธิ์นะครับสีมหาโพธิ์ขออยู่ที่79ครับไซส์ใหญ่มากนะครับ สวยมากครับต้นนี้ ต่อมานะครับจะเป็น พญาดำรง59ครับ เพชรพันล้านท่านผู้ชมเพชรพันล้านเป็นบอนต้นแรกของน้องแบงค์เลยนะเพชรพันล้านนะครับที่มาขายนะแล้วก็ทำกำไรได้เยอะมากนะครับเพชรพันล้านเนี่ยจะเป็นพื้นใบเขียวนะครับสวยมากนะครับ แล้วก็จะกัดจากข้างในนะนี่ครับ กัดเป็นสีชมพูจนเป็นสีชมพู ท่านผู้ชมนะ แบบ อยากไปเลี้ยงนะครับดูจากต้นไม่มีสีครับแล้วเขาจะแข็งมากเลยสู้สายนะ ขออยู่60ครับ2เลยล้าน เป็นเก่าครับพันดาวพันดาว2ต้นคู่ครับขออยู่ที่69ครับ สีบุรีรัมย์59 บาทครับโอ้โห สวยมากสองต้นคู่เหมือนกันนะครับ น้อง ปานยี่สิบครับน้องชุมพี่มาชมกับใบสวยมาก ลูกไม้แข็งแรงมากครับ ไม้พร เจ้า ไม้พรเจ้านะครับต้นนี้ขออยู่ที่89 บาทนะท่านผู้ชม89 บาทนี่ครับมารถเอาไปผสมเกสรสบายนะครับ องค์หญิงทอฝันสองต้นคู่เลยนะครับ สองต้นคู่เลยองค์หญิงทอฝันสวยมากครับองค์หญิงทอฝันเอาไป69ครับ สุขีพจัดทับท่านผู้ชมสุขีพจัดทับข้างล่างจะเป็น รัตนสินแผงนะครับแผงแดงเลย นะครับต้นนี้ขออยู่ที่79 บาทครับ สุขีพจัดทับเป็นบอนเก่าโบราณนะครับ จุฬาลงกรณ์นะครับจุฬาลงกรณ์เนี่ยมี2ต้นนะครับ สวยมาก ต้นละ70 บาทนะครับนี่ท่านผู้ชม สวยมากจะเป็นบอนสีชมพูนะครับพื้นใบสีดำนะครับ จุฬาลงกรณ์70 บาทนะครับ ศิลาเพชรท่านผู้ชมสวยมากศิลาเพชรกับนางมณโฑนะครับน้องแบงค์ขออยู่ที่79ครับ ใครยังไม่มีนะครับเก็บได้เลยหนุมานประสานกาย79 บาทนะครับ ราคาหลักสิบนะครับวันนี้เนาะ ตีเพชรนะครับ59ครับ โหต้นนี้ถ้าน้องแบงค์แบบ น้องแบงค์ว่าจะเก็บตั้งแม่นะดูแดงทั้งใบเลยนะต้นนี้ชายชนนะครับชายชนขอ120 บาทนะครับมี2ต้นคู่เลย120 บาทนะครับโอ้โหสวยมาก พลอยชมพูต้นใหญ่ท่านผู้ชมต้นใหญ่ขอ80 บาทครับสวยมากท่านผู้ชมพลอยชมพู เป็นบอนดำเนาะ นาราทัศน์ท่านผู้ชมต้นนี้พื้นใบขาวกระดูกใบดำนะครับขออยู่ที่69ครับ เขื่อนป่าสักครับ59 บาท อันนี้จะเป็นเพชรพระอุมาเพชรพระอุมา89ครับ เป็นฟอร์มกอใหญ่สวยๆเลย ต้นนี้ก็2ต้นคู่ครับ ธาตุบางแก้วครับธาตุบางแก้ว70 บาทครับ เพชรศรีปทุมต้นนี้นะครับ79 บาทนะครับสวยๆเลยฮองเฮาครับ50 บาทครับ คุณหญิงทองม้วนนะครับ59ครับ กระบี่นายร้อยฟอร์มกอนะประมาณนี้เอาไป69ครับ เศรษฐีพันล้านปราสาททอง59บาท นกน้อยนะครับต้นนี้เอาไป40บาทพอครับ นางมณโฑ นางมณโฑต้นนี้ขออยู่ที่79นะครับไซส์ใหญ่เนาะไซส์ใหญ่79บาทนี่ครับ โหต้นนี้ฟอร์มกอแล้วสวยมากครับ น้องชื่อว่า อยู่ในกระถาง6น้องชื่อว่า โอ้โห นี่ครับ นางสวาหะนะครับนางสวาหะขออยู่ที่90บาทครับ ต้นใหญ่แล้วเนาะนี่ครับ นางวิชุดาครับ59ครับนี่มีลูกด้วย นะครับ รัศมีเงินครับ ต้นนี้ขออยู่ที่59ครับ โอเคนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้น้องแบงค์หน่อยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ